สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำพุดดิ้งคาราเมลคัสตาร์ดขนมปังนะคะ เมนูสุดฮิตจาก TikTok วิธีทำก็ง่ายแล้วก็วัตถุดิบก็หาง่ายด้วยค่ะ เดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับสูตรที่ทำวันนี้เป็นสูตรพุดดิ้งขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ อัตราส่วนวัตถุดิบก็จะมีนมข้นจืดค่ะ ใช้แค่ครึ่งกระป๋องนะคะ ไข่ไก่สามฟอง ขนมปังสองแผ่น กลิ่นวานิลา น้ำตาลทราย แล้วก็นมข้นหวานค่ะ สำหรับอัตราส่วนเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้ในช่องคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ขั้นตอนแรกเรามาทำตัวคาราเมลกันก่อนเลยนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ ปล่อยให้น้ำตาลละลายโดยไม่ต้องไปคนค่ะ พอน้ำตาลละลายจนเริ่มเป็นสีน้ำตาลประมาณนี้ก็เริ่มคนได้เลยค่ะ พยายามเกลี่ยระวังอย่าให้น้ำตาลไหม้จนเกินไปนะคะ ไม่เช่นนั้นจะทำให้คาราเมลของเราขมได้ค่ะ พอเราได้สีคาราเมลที่พอใจแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้รีบเทใส่พิมพ์แล้วก็รีบเกลี่ยให้ทั่วในขณะที่ยังร้อนอยู่นะคะ เพราะว่าคาราเมลเขาจะเย็นตัวเร็วค่ะ และเวลาเย็นตัวลงเขาจะแข็งทันทีทำให้เราเกลี่ยไม่ได้แล้วก็เกลี่ยไม่ทั่วค่ะ เสร็จแล้วพักทิ้งไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราไปทำตัวพุดดิ้งกันค่ะ ฉีกขนมปังสองแผ่นลงในโถปั่นเลยค่ะ ตามด้วยไข่ไก่เบอร์สอง สามฟองค่ะ กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชาค่ะ นมข้นหวาน หกสิบ กรัมค่ะ แล้วก็นมข้นจืดนะคะ นำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ นำมากรองอีกครั้งใส่พิมพ์เพื่อให้เนื้อพุดดิ้งของเรามีความเนียนละเอียดมากขึ้นนะคะ จากนั้นนำไปนึ่งด้วยไฟกลางค่อนอ่อนประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เนื่องจากไฟแต่ละบ้านอาจจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นคอยสังเกตหน้าขนมนะคะ และอย่าใช้ไฟแรงจนเกินไปนะคะ ไม่เช่นนั้นหน้าขนมเขาจะไม่เรียบค่ะ ครบ ยี่สิบ นาทีลองมาเปิดดูกันค่ะ ให้เช็คดูก่อนนะคะว่าเนื้อขนมสุกดีหรือยัง โดยใช้ไม้เสียบลูกชิ้นลองจิ้มลงไปค่ะ ถ้าไม่มีเศษขนมเปียกๆติดขึ้นมาก็แปลว่าสุกดีแล้วค่ะ ยกลงไปพักให้ขนมอุ่นตัวลงประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ครบ ยี่สิบ นาทีเดี๋ยวเรามาแกะขนมออกจากพิมพ์กันนะคะ วิธีแกะก็ง่ายๆค่ะ ก็คือใช้มีดเล็กๆ ค่อยๆแซะตรงขอบพิมพ์ค่ะ จากนั้นใช้จานขนาดพอดีหรือเป็นถาดก็ได้นะคะ ปิดลงไปแล้วก็คว่ำพิมพ์เลยค่ะ ค่อยๆดึงพิมพ์ขึ้นช้าๆนะคะ สวยพอดีเลยค่ะ เห็นไหมคะวิธีทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองตัดชิมกันนะคะเนื้อพุดดิ้งเนียนนุ่มหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้หวานกำลังพอดีเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ วัตถุดิบหาไม่ยากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ